สวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยในนาข้าวนะครับข้าวอายุไม่เกิน100 วันหรือ100 วันขึ้นไปนะครับทุกสายพันธุ์นี้เราแนะนำให้ใช้เพียง2ครั้งหรือว่าใน1ฤดูกาลใช้เพียง50 กิโลกรัมต่อไร่คือปุ๋ยแตกรากแตกกอไก่ทองคำ89ซิปโตเจ้า8ซิปโต YT นี่ตอน15 วันใส่ครั้งที่1ไร่ละ25 กิโลส่วนข้าวอายุตั้งแต่100 วันขึ้นไปอย่างเช่นกข85กข49กข79นะครับก็ใส่ตอนข้าวอายุ20 วันถึง30 วันนะครับก็ ใช้อัตราเท่ากันเลยคือ25 กิโลต่อไร่นะครับส่วนรอบที่2หรือว่าครั้งที่2กันนะครับเรียกปุ๋ยรับท้องหรืออีสานเรียกว่าปุ๋ยหมากปุ๋ยมานนะครับถ้าเป็นไก่ทองคำ89ซิปโตเจ้า8ซิปโต YT ใส่ตอนข้าวอายุ45 วันถึง50 วันนี้เป็นปุ๋ยรับท้องหรือว่าปุ๋ยหมากปุ๋ยมานกันนะครับส่วนกข49กข85 79นะครับหรือว่า CP ตอง8นะครับหรือว่าพิษณุโลกนะครับอันนี้ก็ใส่ตอนข้าวอายุ70 วันโดยประมาณกันนะครับก็คือไร่ละ25 กิโลเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยทางดินนี่เราใส่เพียง2ครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับในปุ๋ยเคมีนี่เราจะเจอตัวเลขหลักอยู่3ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้เลย30 6 4นะครับนี่ก็คือปุ๋ยตราแมวเงิน30 6 4นะครับ30 6 4นี่คืออะไรบ้างตัวแรกเลยคือ30นี้เป็นธาตุไนโตรเจนไนโตรเจนนี่ทำอะไรไนโตรเจนก็คือตัวที่ กระตุ้นการเจริญเติบโตทางใบเป็นหลักใบจะงามนะครับถ้าใส่สูตรนี้เนี่ยใบจะงามมากๆเลยตัวที่2นะครับนี่ก็คือเลข6นะก็เรียกว่าตัวฟอสฟอรัสนะครับฟอสฟอรัสตัวนี้มาช่วยทำอะไรตัวนี้ช่วยกระตุ้นการออกรากนะครับแตกรากนะครับออกรากแตกรากแล้วก็ช่วยทำให้เกสรนี่ผสมติดได้ดีก็ปุ๋ยตัวนี้ จัดเป็นแม่ปุ๋ยที่มีราคาแพงที่สุดเลยนะครับถ้าตัวกลางตัวเลขยิ่งสูงราคาจะยิ่งแพงนะครับเพราะฉะนั้นความจำเป็นอยู่ที่5 ถึง 7ก็เพียงพอแล้วนะครับสูงกว่านี้ถามว่าได้ไหมได้เหมือนกันแต่ว่าต้นทุนการผลิตก็จะแพงมากขึ้นตัวนี้คือตัวฟอสฟอรัสนะช่วยในการออกรากแล้วก็ทำให้เกสรพืชแข็งแรงการผสมติดก็จะดีขึ้นนะครับครับตัวสุดท้ายเลยนะครับเลข4นี่ตัวนี้นะครับเป็นโพแทสเซียมเรามาดูความจำเป็นของธาตุโพแทสเซียมจริงๆแล้วธาตุโพแทสเซียมนี่มีความจำเป็นกับทุกระยะของต้นข้าวนะครับมีความสำคัญมากๆเลยในระยะแรกเลยคืออะไรช่วยทำให้ข้าวนี่ต้นแกร่งนะครับแตกกอดีหรือว่าถ้าเป็นในข้าวนาปีหรือข้าวไผ่ที่ระบบน้ำยังไม่ค่อยดีจะช่วยทนแล้งได้ดีมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายคือ ใบจะตั้งนะครับ ตัวโพแทสเซียมนี่ทำให้ข้าวเนี่ยใบตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นการมีโพแทสเซียมอยู่ในแต่ระยะนี่เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องจำเป็นเอามากๆ แต่ระยะที่มีความจำเป็นโพแทสเซียมสูงสุดคือระยะข้าวตั้งท้อง และข้าวเพิ่มน้ำหนักตอนเป็นช่วงสร้างแป้ง ตรงนั้นความจำเป็นของโพแทสเซียมนี่เยอะเอามากๆ ถึงขั้นว่าจำเป็นต้องฉีดเข้าไปอีกนะครับครับ นี่ก็คือ สูตรปุ๋ยหลักที่เราเจอกันในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับเงินจัดเป็นปุ๋ยผสมเสร็จ ปุ๋ยเบาเบรนเลย คือเกษตรกรไม่ต้องไปผสมนะครับ เปิดกระสอบมาแบบนี้ แล้วก็จกหว่านได้เลย หรือเทใส่เครื่องหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านได้เลยนะไม่ต้องเอาไปผสม ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองเวลาผสมอีกแล้วนะครับเนี่ยสำหรับปุ๋ยตราแมวเงินนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรปุ๋ยตราแมวเงินในวันนี้ที่จะเปิดตัวกันว่าเป็นสูตรอะไรกันเลยนะครับ ครับสำหรับปุ๋ยแมวเงิน ก็ในเขตทางกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดขอนแก่นยโสธรนี่ก็จัดเป็นปุ๋ยที่โด่งดังมีการตอบรับมีการยอมรับว่าเป็นปุ๋ยคุณภาพสูงจากชาวนามาหลายปีแล้วนะครับ ก็เราดูจากการเติบโตของยอดขายแล้วก็เกษตรกรมาเรียกหานี่เยอะขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีนะครับและสูตรที่ผ่านมาของเราเลยนะครับ เรามาทบทวนกันนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับตัวแรกเลย นี่นะครับ ยูเรียแมวเงินสูตร 30-0-0 นะครับ 30-0-0 ป้ายเหลืองนะครับ ปุ๋ยที่เป็นตราที่จำหน่ายจากร้านไทยเจริญและเครือข่ายไทยเจริญนี่จะมีป้ายเหลืองทุกกระสอบเลยนะครับ เราเรียกว่า ปุ๋ยแมวเงินป้ายเหลืองแมวเงินนี่ครับเป็นปุ๋ยอยู่3สีไม่ต้องผสมไปแล้วนะครับ เปิดกระสอบมาหว่านได้เลยนะครับ 30-00 ยูเรียแมวเงินป้ายเหลืองนะครับ อันนี้ใส่ตอนข้าว 15 วันถึง 20 วันนะครับ ในช่วงแรกต้องการความเร็วทางใบเป็นอย่างมากเลย อันนี้ที่เหมาะที่สุดสำหรับนาดินทรายนะครับ นาดินเหนียวเราจะไม่แนะนำสำหรับ 30-00 นะครับ ทุกยี่ห้อทุกสูตรเลยนะครับ มาสูตรที่ 2 สูตร 25-7-7 โอ้เป็นสูตรที่เขาเรียกว่าปุ๋ยเคมีเต็มสูตรเลยนะครับ เคมีเต็มสูตรเลย มีทั้งไนโตรเจน มีทั้งฟอสฟอรัส มีทั้งโพแทสเซียม แล้วก็มีอาหารเสริมป้ายเหลืองนะครับแมวเงินป้ายเหลืองทุกกระสอบนะเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะร้านไทยเจริญพาณิชย์เท่านั้น แมวเงินป้ายเหลืองครับ 2577 ตัวนี้ใส่ได้ทั้งดินทรายและดินเหนียวนะครับ แต่หลายท่านบอกเอ๊ะถ้าข้าวนาปรังก็ขอเป็นสูตรสัก 30 ขึ้นไปได้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจัดให้เลยนะครับ บางคนนี่ชอบของแรงนะครับ ในนาปรังนะครับ ขอเป็นสูตรที่ใส่ได้ทั้งดินทรายและดินเหนียวและตัวหน้าแรงแรงหน่อยได้ไหม วันนี้เลยนะครับ เราจึงถือโอกาสมาเปิดตัว สูตรใหม่ล่าสุดของปุ๋ยตราแมวเงินเลยนะครับ 30 6 4 นี่นะครับเป็นสูตรใหม่ล่าสุดของปุ๋ยตราแมวเงินเลยนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นการทำมาเพื่อความต้องการของข้าวนาปรังโดยเฉพาะเลย เพื่อที่จะเร่งการเจริญเติบโตในช่วงแรก เพราะข้าวนาปรังในฤดูกาลแรกคือเดือนพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยเป็นช่วงแล้งนะครับ ต้องการไนโตรเจน ต้องการเร่งให้เติบโตนะสู้กับอากาศหนาวก็เลยต้องการสูตรที่ตั้งแต่ 30 แล้วอีกอย่างเกษตรกรชาวนานะครับ ใส่ข้าวต่อไร่นี่เยอะนะครับบางคนใส่ไป 50 กิโลต่อไร่ก็มีนะครับ นี่ก็คือทำให้ต้องใส่ตัวหน้านี่ ขอเป็น 30 0 0 ขึ้นไป แล้วขอแบบเต็มสูตรนะครับขอแบบเต็มสูตรเลย ใช้ได้ทั้งดินทรายและดินเหนียว เพราะฉะนั้นแมวเงินจัดไปนะครับ 30 6 4 นะครับ เป็นปุ๋ยผสมเสร็จนะครับ แน่นอนเราไม่ลืมป้ายเหลืองนะสิทธิ์เฉพาะร้านไทยเจริญพาณิชย์เท่านั้นเลย เป็นสูตรที่เพื่อนาปรังโดยเฉพาะเลยนะครับ ใช้ได้ทั้งดินทรายและดินเหนียวนะครับ เร่งการเจริญเติบโตในช่วงแรกไม่ว่าจะเป็นไก่ทองคำ89ซิปโต้เจ้า 8 ซิปโต้ YT เรามาดูเนื้อของปุ๋ยตราแมวเงินเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับสูตร 30 6 4 กันนะครับ นี่มาดูเลยนะครับ อันนี้เปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับก็คือเนื้อของ ปุ๋ยเคมีตราแมวเงินสูตร 30 6 4 นะครับ เป็นปุ๋ยผสมเสร็จนะครับ มีหลากสีนะครับ 4-5 สีเลยนะครับ สีขาวเลยก็คือไนโตรเจน สีครีมครีมฟอสฟอรัสนะครับ สีแดงๆนี้เป็นโพแทสเซียม ส่วนใสๆนะครับ เหมือนโดนัท อันนั้นเป็นสูตรพิเศษที่เราใส่ขึ้นมา จากป้ายเหลืองของร้านไทยเจริญพาณิชย์เลยนี่นะครับนี่ ไม่ต้องไปเสียเวลาในการผสมอีกแล้วนะครับ เราผสมมาให้เรียบร้อยด้วยเทคโนโลยีการผสมใหม่ล่าสุดเลยนะครับจากแมวในภาวะปุ๋ยราคาสูงราคาแพงในปัจจุบันนี้ มีวิธีการใดบ้างที่จะพอลดต้นทุนปุ๋ยได้บ้างนะครับ วันนี้เราก็เลยมีมาแนะนำเลยนะครับ จริงๆ เปิดตัวมาได้ปีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ หัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์หัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์ตัวนี้นะครับ เป็นผงสีชมพูหรือว่าเรียกกันว่าพลังชมพู มีคุณสมบัติในการลดอัตราการใช้ปุ๋ยต่อไร่ลงมาได้เลยนะครับ โดยตัวหัวเชื้อตัวนี้นะครับ จะไปเคลือบที่เม็ดปุ๋ยนะครับ แล้วก็ทำให้ปุ๋ยนี้ค่อยๆ ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาทีละนิดทีละนิด โดยเฉพาะปุ๋ยตัวไนโตรเจน หรือว่าเราเรียกกันยูเรียนะครับ ซึ่งมีเม็ดสีขาวเนี่ย ปุ๋ยตัวนี้นี่จะระเหยไวแล้วก็จะหายไปไวนะครับ พืชเอาไปใช้ได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ระเหยออกไปส่วนหนึ่ง แต่ถ้าใช้กับหัวเชื้อไทยแคปเนี่ยตัวนี้จะไปเคลือบเม็ดปุ๋ยนะครับทำให้ ปุ๋ยนี่ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาทีละนิดทีละนิดแล้วก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับนี่ก็คือหัวเชื้อไทยแคปข้อที่1เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ถึง25 กิโลต่อ ไร่ต่อครั้งนะครับถ้าเราผสมหัวเชื้อไทยแคปแล้วเนี่ยเราใช้เพียง15 กิโลต่อไร่ประสิทธิภาพยังดีเหมือนเดิมนะครับนี่ก็คือลดต้นทุนปุ๋ยข้อที่1เช่นนา30 ไร่นะครับเราจะใช้ปุ๋ยเคมีโดยทั่วไป15 กระสอบนะครับในการหว่าน30 ไร่ก็คือ1กระสอบหว่าน2ไร่แต่ถ้าเราผสมกับหัวเชื้อนะครับไทยแคปแฮปปี้เดย์แล้วนี่ใช้เพียง10 กระสอบต่อพื้นที่30 ไร่เท่านั้นเลยนะครับนี่ก็คือหัวเชื้อไทยแคปนะครับข้อดีข้อที่2นะครับตัวนี้โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวกระตุ้นให้ข้าวนี่ออกรากเป็นอย่างมากเรากล้าท้าเลยนะครับปุ๋ยเคมีตราแมวเงินหรือว่าตรายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่คลุกกับหัวเชื้อไทยแคปแล้วนะครับไปหว่านแล้วเนี่ย15 วันหลังจากหว่านให้ไปดึงรากดูได้เลยรากจะออกเยอะมากๆแล้วรากจะเป็นขาวนะครับฉายาเขาว่า รากยาวขาวฟูนะครับไม่กลัวหนาวด้วยหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์หัวเชื้อ1 กิโลผสมปุ๋ย30 6 4 1 กระสอบหว่านไปเลย3 ไร่นะครับ3 ไร่หรือประมาณ15 กิโลต่อไร่กับปุ๋ยเคมีที่ผสมเข้ากับหัวเชื้อไทยแคปแล้วนี่สามารถเอาไปใส่ในโดรนหว่านปุ๋ยได้เครื่องหว่านปุ๋ยได้โดยที่ปุ๋ยไม่เยิ้มไม่ติดกันนะครับที่เกษตรกรหลายๆท่านนี่กลัวและกังวลกลัวว่าพอผสมไปเสร็จปุ๊บนะครับปุ๋ยจะเกิดความชื้นแล้วก็เยิ้มเข้าไปในเครื่องหว่านปุ๋ยเครื่องหว่านโดรนไม่ได้อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเราเคยทำคลิปออกมาโชว์เลยนะครับว่าหัวเชื้อไทยแคปผสมเข้ากับปุ๋ยเคมีตราแมวเงินนะครับใส่ในโดรนหว่านปุ๋ยได้ใส่ในเครื่องหว่านปุ๋ยได้นะครับไม่มีการติดไม่มีการเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนี่ก็คือการใส่ปุ๋ยทางดินในนาข้าวข้าวนาปรังกันนะครับแล้วคลิปต่อๆไปเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยทางใบนะครับที่ถูกต้องและเหมาะสมมากที่สุดเลยสำหรับเกษตรกรท่านใดนะสนใจอยากจะได้ปุ๋ยตราแมวเงินและหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาตั้งแต่ขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดยโสธรและก็อุตรดิตถ์นะครับส่วนทางออนไลน์นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางแล้วก็ที่ชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของอ้ายเต้าหนวดนะครับก็เป็นเพจที่กำลังได้รับการตอบรับเป็นอย่างมากนะครับสำหรับอ้ายเต้าหนวดเลยนะครับแล้วตอนนี้เรายังมีแอปพลิเคชันมาบริการให้ลูกค้าสั่งซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับด้วยแอปพลิเคชัน TCRP ออนไลน์นะครับของนายแม็กนะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ในแอปพลิเคชันตัวนี้เราสามารถสั่งซื้อสินค้าของร้านไทยเจริญพาณิชย์ได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วกระซิบกันในตรงนี้เลยนะครับ ได้ราคาพิเศษลงไปด้วยเลยนะครับ นี่ก็คือแอปพลิเคชัน TCRP ออนไลน์ นอกจากนี้ในแอปยังมีสมุดที่บันทึกต้นทุนการทำนาแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสำหรับเกษตรกรท่านใดที่ชอบการผสมปุ๋ยสั่งตัดนะครับ เรามีสูตรสำเร็จสูตรปุ๋ยตัวอย่างสูตรปุ๋ยแนะนำให้ในแอปพลิเคชัน วิธีการผสมปุ๋ยสั่งตัดอยู่ในแอปพลิเคชันนี้นะการสูตรแบบนี้จะใช้แม่ปุ๋ย 4600 กี่กิโล 18 46 00 กี่กิโล 0060 กี่กิโลนะผสมไทยแคปด้วยก็จะประหยัดลงไปสะดวกช่องทางไหน ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางนั้นได้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์ขอจบวิธีการแนะนำการใส่ปุ๋ยเคมีตราแมวเงินไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
She saw him carried away by a moonlight shadow. He passed on worried and warning. Carried away by a moonlight shadow.